คุณเคยเดินผ่านซอยเปลี่ยวๆตอนกลางคืนไหมครับ บางครั้งสิ่งที่น่ากลัวอาจไม่ใช่เงามืดตามข้างทาง แต่เป็นเสียงโทรศัพท์ที่ไม่ควรมีใครรับ
ที่ปากซอยชุมชนเก่าแห่งหนึ่ง มีตู้โทรศัพท์สาธารณะขึ้นสนิม ตั้งอยู่นานหลายสิบปี ไม่มีใครกล้าไปใกล้มันในยามค่ำคืน เพราะมีเรื่องเล่าว่าถ้ามันดังขึ้นตอนเที่ยงคืน และคุณบังเอิญรับสาย อีกไม่กี่วัน คนใกล้ตัวคุณจะต้องตาย คืนวันศุกร์ เด็กวัยรุ่นสี่คนอยากพิสูจน์ความจริง พวกเขาแอบมานั่งรอตรงหน้าตู้โทรศัพท์ ตีสิบสองตรงพอดี เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นจริงๆ ทุกคนใจเต้นแรงแต่ก็หัวเราะเยาะ หนึ่งในนั้นตัดสินใจก้าวไป แล้วหยิบหูโทรศัพท์ขึ้นมา
ช่วยด้วย เขาจะฆ่าฉัน
เด็กคนนั้นชะงัก มือสั่น เพื่อนๆรีบแกล้งหัวเราะบอกว่า คงมีใครโทรเล่น แต่ในใจทุกคนรู้สึกไม่ดี
หลังคืนนั้น เด็กคนนั้นเริ่มฝันซ้ำๆ ฝันเห็นหญิงสาวถูกมัด กรีดร้องขอความช่วยเหลือในตู้โทรศัพท์ ไม่กี่วันต่อมา เพื่อนในกลุ่มคนหนึ่งเสียชีวิตกระทันหันจากอุบัติเหตุ ทุกคนเริ่มเชื่อคำสาปจากตู้โทรศัพท์มีจริง
เด็กที่รับสายเริ่มสืบหาความจริง เขาไปถามคนแก่ในชุมชน จนรู้ว่าเมื่อหลายสิบปีก่อน มีผู้หญิงถูกทำร้ายจนเสียชีวิต เธอพยายามโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีใครมารับสาย วิญญาณเธอเลยติดอยู่กับตู้โทรศัพท์นั้นตลอดมา
คืนสุดท้าย เขากลับไปที่ตู้โทรศัพท์ พอเสียงดังขึ้น เขาสูดหายใจลึกแล้วรับสาย
ช่วยฉันที
เขาพูดออกไปว่า ผมจะช่วยคุณ ทันใดนั้น วิญญาณหญิงสาวปรากฏตรงหน้า น้ำตาไหล ก่อนจะค่อยๆเลือนหายไป พร้อมกับตู้โทรศัพท์ที่พังทลายลง
หลังจากวันนั้น ตู้โทรศัพท์ก็หายไปจากปากซอย แต่บางคืน ชาวบ้านยังคงได้ยินเสียงโทรศัพท์ แว่วๆดังขึ้นจากความว่างเปล่า คุณล่ะ ถ้าเดินผ่านแล้วมันดังขึ้น จะกล้ารับสายไหม